อคุณลาบนะค Joseph, รับตั้งนโมสามจบพร้อมกันนโมตัสสะภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัสสะ อิมิตังมหานธิยาอธิวันธานังสุรขันตานังสัพพะเทวานังอิมินาสก,การนะสัพพะเทเวปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาที เท้าสีทันดรแม่ยานางเรือและเทพพยาดาทั้งหลายเที่สิงสถิตอยู่นับริเวณปากอ่าวแห่งนี้ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลลกิจปุทเทศส่วนกุศล ให้แก่คุณพูนทรัพย์ยศเรืองสาผู้วายชนณนะบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารของคุณพูนทรัพย์ยศเรืองสาผู้วายชนขอเจ้าแม่นาทีท้าวสีทันดอนแม่ย่านางเรือ และเทพยดา,าทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัฐิและอังคารของคุณทุนทรัพย์ยศเรืองสาผู้วายชนและขอได้โปรดอนุโมทนาดนบัรดาลให้ดวงวิญญาณของคุณทุนทรัพย์ยศเรืองสา จงไปสู่สุคติในสัมปรายภาพประสบสุขในทิพยวิมานชั่วเนตรนิรันการเทินสร